ดิฉันนางสาวพลอยปานเป็น รับหน้าที่พิธีกรดำเนินพิธีการค่ะ ท่านประธานในพิธีได้กรุณาเดินไปยังเบื้องหน้า
ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตรงหน้าพระเจ้า เอามือลง
ข้าพระพุทธเจ้า นายศิริชิน หาญพิทักษ์พงศ์นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานเทศบาล และประชาชนจังหวัดพิษณุโลกน้อมเกล้าถวายสักการะพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทย ทรงทนุบำรุงศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทรงอนุรักษ์ผืนป่า และทรัพยากรธรรมชาติ ต่อราษฎรในทุกถิ่นฐาน เป็นที่พึ่งแห่งดวงใจของประชาชนทั้งประเทศ ขอเดชะ
บรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ 93 วินาทีค่ะเพื่อร่วมดำเนิน พิทักษ์พงศ์นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกค่ะ ได้ลงนามแสดงความ ขอเรียนเชิญค่ะท่านรองปิยนาถสิริเจริญพันธ์ค่ะ และท่านรองสุวิมลปราบศรีภูมิค่ะ และขอเรียนเชิญท่านรองประธานสภาเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ ท่านบุญเสริมแพโตค่ะ ผู้บริหารเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการ ค่ะและสมาชิกสภาและหัวหน้าส่วนค่ะได้ลงนามแสดงความไว้อาลัยตามลำดับค่ะ ระหว่างนี้ขออนุญาตให้แยกแถวก่อนได้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะเรายังมีการสอนทำโบติดหน้าอกนะคะโดยที่เราจะสอนตั้งแต่ในวันนี้เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปจากค่ะและขณะนี้บนภาพที่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนเลยนะคะหรือว่าวันลอยกระทงนั่นเองค่ะเพื่อเป็นการถวายความอาลัยนะคะแด่สมเด็จพระทำโบนะคะเวิร์กช็อป จากทางเทศบาลนครพิษณุโลกเพื่อจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้กรณียกิจของสมเด็จนะคะท่านประธานใน ขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีและร่วมกันน้อม
โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
หนึ่งสองสามอีกรูปครับ
จะสถิตอยู่ในความทรงจำของแผ่นดิน
โอ้ไปถ่ายรูปพี่ห้องเลย กับน้องเจมส์อะ
แสงแห่งรักของ แด่พระราชาม